ครับผมสวัสดีครับ วันนี้บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขนะครับ พามาชมลูกเป็ดอี้เหลียงเรานะครับผม ชุดนี้เป็นชุดที่ออกวันที่ ที่เท่าไหร่ครับ
สิบเก้า
อ๋อนี่สิบเก้านะครับสิบเก้ามกรา อากาศจะหนาวเย็นแค่ไหนก็ออกนะครับ ช่วงนี้จะเห็นอัพคลิปเป็ดน้อยนะเพราะว่าพอดีติดงานบรรยายด้วยนะครับ วันนี้ก็เสร็จจากงานบรรยายที่ศรีเมืองใหม่นะครับ ก็เลยมารับลูกเป็ดนะครับ ที่ฝากฟักไว้ที่นี่นะครับ เนื่องจากที่บ้านตู้เต็มครับ ตู้ฟักเต็มทั้งสองตู้เลยนะฮะเราก็เลยมาฝากฟักไว้ที่นี่นะครับ สวัสดีครับผม
เอาเมื่อน้ำเหรอพ่อ
วาสันละครับ
จองไว้เมื่อเช้ามารับเลยเลย
เออ นะ แต่ลูกเป็ดอี้เหลียงชุดนี้จะสีสันค่อนข้างจะสวยงามมากเลยนะครับ
กิน
แข็งแรงทุกตัวครับ ถึงแม้จะอากาศจะหนาวเย็นนะครับ ตู้ฟักคุณภาพของเราไม่มีปัญหานะครับ ยังคงทำหน้าที่ฟักลูกเป็ดให้ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนเดิมนะฮะ รุ่นนี้ก็ไข่ แปดสิบกว่าฟองนะครับ ก็มาลุ้นกันฮะ ตอนนี้เกินห้าสิบแล้วครับ ก็ยังฟักอยู่ในตู้อยู่นะครับ ส่วนหนึ่ง นี่ลูกเป็ดยังแข็งแรงทุกตัวนะครับผมแล้วก็ขาตัวตีนมันก็โอเคนะครับ ไม่มีบิดงอไม่มีเสียลักษณะ ชมความสวยงามครับ ลูกเป็ดอี้เหลียงเรานะนี่อายุสองวันแล้วครับเนี่ย ครับผม